มาถ่ายที่เล่นน้ำนะคะวันนี้ใครอยากเล่นน้ำมาเด้อ แดดแรงมองไม่เห็นวิดีโอ สวยไหมเอ่ยมาเด้อมาเด้อ เป็ดไม่มีวันนี้ ตอนนี้ก็เป็นป่า ป่าทางโน้น เดินออกมาเมื่อกี้นี่จากบ้าน ตรงนี้ก็จะเป็นซาวน่า ซาวน่านี้ต้องจองนะ ต้องเป็น สมาชิกปีละ200ปีละ200ก็เป็นเงินไทยประมาณ 1,500 ต้องจอง กี่ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมง แล้วก็ ตรงนี้จะเล่นน้ำ ออกจากซาวน่านี่ก็ ตรงนี้ก็จะลงน้ำ ก็จะกระโดดลงตรงนี้ซึ่งจะเป็น ออกจากซาวน่าแล้วก็โดดลงนี่ แล้วก็จะขึ้นจากนี่แล้วก็เข้าซาวน่าอีกรอบ เขาก็จะ ทำให้สุขภาพที่เราปวดเมื่อย สวย แล้วก็ไม่ปวดเมื่อยตามร่างกาย เทศที่นี่เขาชอบซาวน่า ฉะนั้น วันนี้เป็ดไม่เห็นมีเลย